สาวผู้สาวแซ่บว่า ใครก็บอกว่าแม่เล็กไปหาลูกสาวหรือยังนี่แหละค่ะ มาแล้วนะทุกคน
อื
มาเด้อค่ะมาเด้อ
ม นะคะ
ข้าวเย็นนะเนี่ย มานะคะทุกคน วันนี้เราก็มากินที่โอชิเน่สารคาม มากับผู้สาวผู้สาวแซ่บว่า
อืม
ใครก็บอกว่าแม่เล็กไปหาลูกสาวหรือยังนี่แหละค่ะ มาแล้วนะทุกคน มาเด้อค่ะมาเด้อ ข้าวเย็นนะเนี่ย
อืม อืม มาแล้วนะเธอ
มานะคะทุกคน วันนี้เราก็มากินที่โอชิเน่สารคาม มากับผู้สาวผู้สาวแซ่บว่า
ใจนะคะสิบอร้องไห้แล้วนะคะแม่เล็กเอ้ยนะคะ ดีใจหลายหลายนะคะเนาะ ชื่นใจ <laughs> คิดถึงเด้อแม่เล็กฝากความคิดถึงนะคะ ไปกับสายลมและแสงแดดถึงหาสาวน้อย ค่ะธิดาน้อยของเราสาวมมสคนเก่งน่ารักสวยนะคะ อืม กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ หุ่นดีดีนะคะแม่แม่ แม่แม่บางคนบอกว่าผอมไหมไหมนะคะ ลูกสาวลดความอ้วนนะคะแม่แม่ แต่อาหารทะเลนี่เพิ่มความอ้วนดีมากนะคะ <laughs> ญาญ่าก็อ้วนนะคะ ทะเลแห้งทะเลเปียกอยู่นี่แหละอยู่ทางภาคเหนือนะคะ แต่แม่ชอบกินของทะเลลูกก็จะซื้อมาให้คุณแม่อยู่ตลอดนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า กำลังใจนะคะ แก้วตาดวงใจของพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่พากันมาเยี่ยมหนูแล้วนะคะ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ จะถามว่ามาหาลูกสาวแล้วยังวะ จาก อำนาจเจริญมาขอนแก่นกี่กิโลฮะ แต่บ้านแอดย่าไปขอนแก่นหกร้อยกว่าโลนะคะ แหมแอดย่าก็ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ไปอีสาน จริงๆแล้วบุญเราสัมพันธ์กับอีสานจริงๆเนาะ หลายๆคนนะคะที่แอดย่าติดตามนะคะ แทบทุกคนเป็นคนอีสานมีคนคนเดียวที่เป็นคนใต้นะคะ นอกนั้นทางอีสานทางเหนือทางนี้หมดเลยนะคะ นักร้องสาวสวยนะคะ ของเราก็เป็นคนอีสานอำนาจเจริญนะคะแอดย่าก็ไปทำบุญที่อำนาจเจริญหลายครั้งนะคะ โอ้ยเขาเรียกว่าการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆเด้อค่ะแม่เล็กจ๋าเราคงได้เจอกันนะคะแม่เล็กแอดย่าวาดฝันไว้แล้วว่าแอดย่าต้องได้ไปและได้เจอ กำลังวางแผนงานนะคะ ไปหลายที่ไม่ได้ไปที่เดียวนะคะ ไปก็จะเลยไปทางอีสานนะคะ จะไปเที่ยวนะคะ อืม น่ารักมากเลย เตรียมหาเงินค่ารถก่อนนะคะแม่เล็กจ๋า จะได้เจอลูกสาวแล้วนะคะ ค่าน้ำมันรถนะคะ อืม จะได้เจอกับลูกสาว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อนะคะ เดือนหน้าแล้วนะคะเนาะ ซ่อมรถก็คงไม่ทันเก็บตังค์เป็นค่าน้ำมันไปดีไหม น้ำมันก็ดูเหมือน อืม ค่อยๆไปมันก็น่าจะประหยัดไม่เหมือนแอดย่าขับรถเอง เหยียบอย่างเดียวก็เปลืองมากนะคะเนาะ อืม ดีใจหลายหลายนะคะ ความสุขของลูกสาวก็คือความสุขของพ่อพ่อแม่แม่ นะคะ ขอบคุณแม่เล็กมากๆที่พาลูกสาวไปทานอาหารที่นางชอบนะคะ ว้าวว้าวว้าว
ที่โอชิเน่สัตวคาม มากับผู้สาวผู้สาวแซ่บว่า
อืม
ใครก็บอกว่าแม่เล็กไปหาลูกสาวหรือยังนี่แหละค่ะ มาแล้วนะทุกคน
ชื่นใจนะคะ
มาเด้อค่ะมาเด้อ ข้าวเย็นนะเนี่ย
อืม
มานะคะทุกคน
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
วันนี้เราก็มากินที่โอชิเน่สัตวคาม มากับผู้สาวผู้สาว แซ่บว่า
น่ารัก
ใครก็บอกว่าแม่เล็กไปหาลูกสาวหรือยังนี่แหละค่ะ มาแล้วนะทุกคน มาเด้อค่ะมาเด้อ ข้าวเย็นนะเนี่ย
ยาก็ชื่นใจนะคะ ขอบคุณมากๆที่แม่เล็กนะคะ ส่งความน่ารักให้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมนะคะ โอ้ยน่ารักเหลือเกิน ชื่นใจนะคะ เห็นลูกสาวมีความสุขนะคะ น่ารักที่สุดเลย แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อนะคะ อืม ดูไปยิ้มไปนะคะ มาหาเธอแล้วแม่แม่ก็จะว่าแม่เล็กจะไปหาลูกสาววันไหนนะคะ ทุกคนก็ ชื่นใจนะคะ แม่เล็กเดินทางปลอดภัยนะคะ กับ อำนาจเจริญนะคะ ไกลอยู่นะคะเนาะ จากขอนแก่นไปอำนาจเจริญอีกกี่กิโลหาทุกครั้งแอดย่าไปอยู่ที่มุกดาหารแอดย่าก็ไปอำนาจเจริญ <coughs> ก็ไกลอยู่นะตอนที่อยู่สี่กอนะคะแอดย่าขับรถไปทำบุญที่วัดกุดน้ำคำนะคะสำหรับคลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดย่าจันหอมสตอรี่ขอบคุณแม่เล็กมากๆนะคะ ขอบคุณจากหัวใจเด้อจ้า ขอลูกสาวกิน ให้อร่อยและมีความสุขนะคะ นักร้องนักเรียนของเรา สวัสดีค่ะ